ไปเที่ยวอ่าวที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ด้วยกันนะคะทุกคนคะวันนี้วิเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ท้องฟ้าอึมครึมมากเลยนะคะ ทุกคนคะเหมือนฝนจะตกเลยจ้า ดูบรรยากาศสิคะมืดมากเลยค่ะ วิและพ่อบ้านพาอาทิน่าออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ ไม่ไกลจากที่พักเราค่ะ ที่อ่าวนี้ส่วนมากคนจะใช้จอดเรือกันนะคะ เพราะวิเห็นเรือจอดกันเต็มเลยค่ะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ อากาศค่อนข้างเย็น ดูท้องฟ้าสิคะมืดมาแล้วค่ะ เหมือนฝนใหญ่จะมาเลย เห็นที่เขาจอดรถเรียงรายกันอยู่ด้านหลังวิไหมคะทุกคนคะ ที่นั่นเป็นแคมปิ้งนะคะ คนที่มีคาแวนมีรถนอน สามารถมาจอดที่นี่ได้ค่ะ ก็จะเสียค่าจอดเป็นคืนนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะอยู่กี่คืนค่ะ ขณะที่วิกำลังถ่ายวิดีโออยู่นี้พ่อบ้านก็โม้ใหญ่เลยนะคะ กับสภาพอากาศ
Happy, happy, happy.
Fish.
Yeah.
See?
The big one.
เออ
Yeah. You know you are fishing.
มาเดินอ่าวเหรอลูก
Call your uncle come fishing.
มาเดินอ่าวเหรอ
Your uncle.
เสียงรถคือเสียงดังมากเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ ส่วนพ่อบ้านนั้นก็คุยไม่หยุดเลยนะคะ ดูอาทิน่ากันค่ะ ทุกคนค่ะ อยากเล่นกล้องจ้า ดูนางสิคะ ยิ้มหวานเลยค่ะ ความทะเล้นของอาทิน่าในวัย3 ขวบค่ะทุกคนคะซนไม่เบาใช่ไหมคะอาทิน่าเล่นกล้องใหญ่เลยนะคะ ดูบรรยากาศสิคะทุกคนค่ะ ดูท้องฟ้าเถอะค่ะครึ้มมากเลยนะคะ อากาศเย็นๆค่ะ ในระหว่างที่เรากำลังเดินไปสะพานนะคะ เห็นคนตกปลาด้วยค่ะ วิก็บอกเขานะคะว่าตรงป่าไม้นู้นปลาเยอะมากเลยค่ะ เขาบอกว่าใช่ค่ะที่อ่าวนี้ปลาเยอะมาก แต่ต้องใช้เวลาในการนั่งตกปลาค่ะ ดูบรรยากาศสิคะทุกคนคะบรรยากาศคือดีมากเลยค่ะ ถ้าไม่ติดว่าลมแรงฝนจะมา ก็คงได้เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ แต่ขนาดบรรยากาศครึ้มๆก็ยังสวยเลยค่ะทุกคนคะดูสิคะ วิวสวยไหมคะอาทิน่าเดินมาสักพักนึงเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ขอขี่คอพ่อจ้า สบายไปเลยค่ะ ไม่ต้องเดินนะคะ ที่นี่คือมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนคะทะเลก็เยอะค่ะ อ่าวก็เยอะนะคะ แถมกิจกรรมสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งมีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ใครที่ไม่มีแผนไปไหนนะคะ ช่วงวันหยุดยาวแนะนำที่นี่เลยค่ะ มาหลายๆวันนะคะ ทุกคนค่ะถึงจะคุ้มค่ะ ถ้ามาแบบวันสองวันเหมือนของวิ ไม่คุ้มค่ะ ยังเที่ยวไม่หมดเลยค่ะ ต้องกลับไปทำงานต่อแล้วค่ะ ที่นี่เป็นเมืองเที่ยวเล็กๆ แต่สำหรับวิแล้วไม่เล็กนะคะ เที่ยวไม่หมดค่ะ เพราะที่เที่ยวเยอะเกิน บรรยากาศดีมากค่ะ อาทิน่านั่งไปนั่งมาจะกินหัวพ่อแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ แม่น้ำที่อ่าวนี้ค่อนข้างใสสะอาดนะคะ วิก็งงเหมือนกันปกติอ่าวนะคะ น้ำจะค่อนข้างดำค่ะ แต่ที่นี่คือน้ำใสมากเลยนะคะ ดูน้ำสิคะทุกคนคะเขียวเป็นมรกตเลยค่ะ ในระหว่างที่เราเดินลอดสะพานอยู่นี้นะคะ เราก็ได้ยินเสียงเด็กๆเล่นน้ำกันค่ะ อาทิน่าสนใจใหญ่เลยนะคะ คนชอบน้ำค่ะ ความตั้งใจของวิกับพ่อบ้านนะคะ จะมาดูพระอาทิตย์ตกดินจ้า แต่ดูเหมือนว่าพระอาทิตย์จะไม่ตกนะคะ ดูท้องฟ้าสิคะ ลับไปแล้วค่ะทุกคนคะ เห็นแต่แสงสีส้มๆนู่นค่ะ แต่ไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราได้มาดูบรรยากาศสวยๆก็พอแล้วค่ะ ที่นี่นะคะเขายังมีกิจกรรมให้เช่าเรืออีกด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมเด่นๆของที่นี่เลยนะคะ เขามีเรือให้เช่าไปจับปูค่ะ แล้วก็ไปตกปลาด้วยนะคะ ถ้าเราได้มานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ก็คงจะดีนะคะทุกคนคะ วีตั้งใจว่าจะมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ พระอาทิตย์ตกดินตรงสะพานนี้สวยมากเลยนะคะ วันนี้ดวงไม่ดีนะคะ ฟ้าครึ้มทั้งวันเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วิเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนเท่าที่ทำได้นะคะ ไปดูบรรยากาศสวยๆกันเลยค่ะ อ่าวนี้ค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะทุกคนคะ ดูพ่อบ้านกับอาทิน่าสิคะ เล่นโยนหินกันค่ะ สนุกกันใหญ่เลยจ้า ถ้าเรามาเร็วกว่านี้เราคงได้เห็นนกเพลิแกนอยู่เป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ แต่วิมาถึงสะพานค่ำไปแล้วนะคะ นกคงเข้ารังกันหมดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนค่ะ